เนี่ยบ่ทันได้ตอบคอมเมนต์อยู่พี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ตอบคอมเมนต์เขาเจ้าอยู่ ฟังทางพี้ก็ได้ อันนี้บ่ค่อยดีปานใด ขอบคุณ 4 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณ 4 ล้านดวงใจ ขอบคุณทั้ง 4 ล้านดวงใจ โอ้ย ค่ำมาแลงมาแน่ <laughs> หาวมีแต่อยากนอน หัวแต่รีดผ้า เอาไปส่งเพิ่นบ่ทันแล้ว มื้ออื่นค่อยรีดต่ออีก ขอบคุณ 6 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง หาวงาบๆ แล้วบัดนี้อยากนอน เหลือโตนแม่ทางบ้านเด้พี่น้อง โทรไปหว่างหั้นแม่น้องอาละวาด ลาวละแล่นหัวซุกหัวซุนไปนอนอยู่นำพี่สาวลาวพู้น เฮือนมีอยู่ก็บ่ได้นอน ลูกชายกินเหล้าเมาอาละวาด เมาอาละวาด นายแฮงให้ จั่งเฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสิเซา สิเอาไปปัวทางใดน้อ ข้อยสิไปเฮ็ดวิธีใดพี่น้องเอ้ย มาบอกข้อยแหน่เปียง ข้อยจะมาหน่ายน้องข้อยแฮงแท้ หกถาด มื้อใดก็หอบเสื้อผ้าไปนอนนำเอื้อยลาว เอื้อยลาวก็ 80 กว่าแล้ว ไปนอนนำเขาเจ้า จักสิเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ย หน่ายแฮง ขอบคุณเด้อ 4 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ข้อยละนาย จักข้อยสิไปเฮ็ดจั่งใด ข้อยสิเอาน้องไปปัวไส จั่งข้อยสิเซา ข้อยสิแม่นนายแฮง จักสิเอาน้องไปปัวทางใดพี่น้องเอ้ย ข้อยเหลือโตนแม่ข้อยแล่นหัวซุกหัวซุนไปเพิ่งพี่น้อง ยามเขาว่าให้น้ำตาตกในก็ปากบ่ออก บ่มีหม่องไปเพิ่ง เพิ่นก็ไปเพิ่งตั้งแต่เอื้อยลาว จักข้อยสิเฮ็ดจั่งใด นายแรง โทรไปยามมื้อเช้ามื้อแลงน้องก็โค นั่น ข้อยละทุกข์ใจให้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาจ่ม <laughs> มื้อนี้มาจ่มให้ฟัง <laughs> มื้อนี้มาจ่มให้ฟังพี่น้องเอ้ย <laughs> จักสิเฮ็ดแนวใด มื้อวานนี่แม่ข้อยบอกว่า <laughs> มาไวๆ ขึ้นเครื่องบินมา <laughs> ขึ้นเครื่องบินมาบ่แม่ <laughs> ขึ้นเครื่องบินมาบ่แม่ ว่านะ <laughs> โอ้ย ขึ้นเครื่องบินแหน่ <laughs> แต่เกิดเป็นคนมาขึ้นเครื่องบินเทื่อเดียว อันเขาเจ้า <laughs> เจ้านายพาไป อันพู้น ได้ขึ้นเทื่อเดียวล่ะ แต่พันมื้อเกิดได้ขึ้นเครื่องบิน <laughs> ปานว่าข้อยสิไปเป็น ไปพู้นแหล้ว ไปก็สิเอารถไปพู้นล่ะเนาะ ขอบคุณเด้อพี่น้อง